สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Warissara Matphon รหัสนิสิต หกเจ็ดสามหกห้าสี่แปดห้า ค่ะ วันนี้ฉันจะมาทำ homework สาม ข้อ สี่ ค่ะ ซึ่งโจทย์นะคะจะให้ค่าพิกัดจุดมา ห้า อัน แล้วก็ให้ประมาณค่า y ด้วยสมการ exponential นะคะ fx เท่ากับ a e ทั้งหมดยกกำลัง bx ซึ่งได้ให้ hint มาด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดใส่ลอการิทึมทั้งสองข้างเนี่ยจะได้ สมการมาเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ ถ้าภาพไม่ออกนะคะ เราจะนำ ห้า จุดนี้เนี่ยไปพอตกราฟใน Excel ค่ะ ก็ได้เขียนไว้แล้วนะคะ นี่คือค่า x ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้คือค่า y ทั้งหมดนะคะเราจะมาพอตใหม่กันเลยดีกว่า ก็คือนะคะ เราจะทำการก๊อปทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็ insert แล้วก็เลือก chart นะคะ อันไหนก็ได้เลย เสร็จปุ๊บ เราจะต้องกดบวกนะคะ เพื่อแสดง trend line แล้วก็เราสามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถเป็น trend line แบบ Expo ก็ได้ด้วย แล้วก็ให้โชว์นะคะนี่แปลว่าโชว์นะคะ โชว์ค่าโชว์สมการแล้วก็โชว์ r square ออกมานะคะนี่ค่ะที่ได้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าโจทย์เนี่ยจะถาม r square แล้วก็ถามฟังก์ชันนะคะ จากที่เราหามาเมื่อกี้ แล้วก็ถามค่า เอส เอส อี ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ค่า เอส เอส อี เนี่ยสามารถหาได้จาก r square นี่ค่ะ สูตรนี้ r square เท่ากับ หนึ่งลบ เอส เอส อี ส่วน เอส เอส ที นะคะ เราสามารถที่จะหา เอส เอส ที ได้อย่างง่ายๆนะคะ โดยการที่เราต้องหาค่า y bar ออกมา y bar คือค่าเฉลี่ย แล้วก็เอา y นะคะ ลบ y bar ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็นำทั้งหมดมารวมกันอีกทีเป็นค่า summation นะคะ ซึ่งจริงๆเราได้ลองทำแล้วใน Excel นะคะ นี่คือตรงนี้คือค่า summation นะคะ ตรงนี้คือค่า ที่เราจะหาออกมาแต่ว่าคือค่ามันค่อนข้างจะมองยากนะคะ แล้วก็ติดค่า e ด้วย เพราะฉะนั้นเราเลยจะหาคำตอบโดยการถาม เอ ไอ หรือว่า ChatGPT แทนนะคะ ในการที่เราได้เตรียมคำถามไว้แล้ว เป็นการเว้นคำตอบไว้ให้นะคะ พอกดแล้วเนี่ย ChatGPT ก็จะให้คำตอบมาเลย ค่าฟังก์ชันเนี่ยก็จะประมาณเดียวกันนะคะ ต่างกันโดยการปัดจุดเล็กน้อย ได้ค่า y มาแล้วเมื่อ x เท่ากับ สิบแปด x เท่ากับ สามสิบเก้า แล้วก็ได้ค่า เอส เอส อี มานะคะ ค่ามาครบทุกอย่างเลย เมื่อเราได้ลองนำไปใส่แล้วเนี่ยก็คือค่าถูกต้องทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ